6 เดือนก่อน บุญรอดหมาข้างถนน ถูกเจ้าของทิ้งไว้ที่นี่ มันเอาตัวรอดจากอันตรายต่างๆ มันหิวโหย และหวาดกลัว เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คุณจะทำอย่างไร อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก เพื่อไม่ให้ลูกหมาเหล่านี้ต้องมีชีวิตที่ยากลำบากเหมือนกับแม่ของมัน โครงการ Hand for Friend สนับสนุนให้ทุกคนส่งมอบความรัก เพราะการให้ไม่มีวันสิ้นสุด